ครับ ผมเพจนะครับนายหน้าค้าที่ดินตำบลเชื้อเพลิง และพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพจนี้นะครับ วันนี้นะครับ จะมานำเสนอพื้นที่อีกแปลงหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ อยู่ในโซนบ้านเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ห่างจากโรงงาน ประมาณ ไม่ถึง 500 เมตรนะครับ อยู่ห่างจากถนน 214 ซึ่งเป็นถนนหลักสุรินทร์ปราสาทนะครับ อยู่ที่ ไม่เกิน 50 เมตร ตอนนี้ก็อยู่ที่พิกัดด้านหน้าแปลงแล้วนะครับ เนื้อที่2 งาน 95 ตารางวานะครับ ตรงนี้ถมไว้แล้วนะครับ เหมาะสำหรับสร้างบ้านเป็นอย่างยิ่งนะครับ อยู่ ริมหนองน้ำบ้านดอนโอกนะครับ แล้วก็จะเข้า ได้ทั้งสองทางนะครับ ทาง บ้าน อยู่ทางที่ว่าออกไปทางบ้านเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ติดกับโรงงานอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทางเข้าด้านหน้าบ้านดอนโอกนะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ เนื้อที่ตรงนี้นะครับ3 งาน เหมาะสำหรับที่จะสร้างบ้านทำหอพัก ทำ รีสอร์ทนะครับ บ้านพักนะครับ แล้วก็ เหมาะที่จะรองรับคนโรงงานนะครับ ที่ว่ามาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ต่างถิ่นนะครับ ยินดีมากนะครับ ใน การรองรับตรงนี้นะครับ ผู้ที่ประกอบการนะครับ ผมนะครับ อยากแนะนำในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถมไว้แล้วถ้ามีการ เพิ่มเติมก็ อาจจะปรับนิดหน่อยนะครับแบบว่าสร้างได้พร้อมทันทีนะครับ ผม ไฟฟ้าประปาถึงพร้อมนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะไม่แออัดนะครับ เพราะมี บ้านอยู่ห่างกันพอสมควรนะครับ มลภาวะ ทางเสียงทางอะไรนี้ ไม่เป็นมลภาวะแน่นอนนะครับ ยัง มีแบบว่าอุ่นไอในความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้โรงนม อีสานใต้เดรี่นะครับ แล้วก็จะเป็นทางผ่านเข้าไปใน ตำบลทมตำบลโคกยางนะครับ เป็นทางเชื่อมติดกันนะครับ แล้วก็จะออกไป ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์ได้นะครับ ในเวลาอันนะครับ แล้วก็ จะออกไปทางอำเภอปราสาท ก็ใช้เวลาไม่นานเหมือนกันนะครับ อยู่ติด ถนน214นะฮะ ครับผม ครับผม ผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่หาที่สร้างบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะสมมากเหมือนกันนะครับ จะมีพื้นที่เหลือให้เราได้ทำอย่างอื่น อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นะฮะ ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ พื้นที่2งาน 95 นะครับเหลืออีกนิดหน่อยก็ตีเป็น3งานเนาะ ก็ราคาอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับ ครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรในรายละเอียด ด้านใต้คลิปนี้นะครับ ครับผม วันนี้ก็คงจะเพียงพอแก่การนำเสนอนะครับ ผมนะครับก็ ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ยินดีที่ว่าจะปรับปรุง ในส่วนของคลิปต่อไปนะฮะ ขอขอบคุณมากครับผม วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ